ค่ะ ชื่อนางสาวภินุช เขื่อนปิงค่ะ มานำเสนองานวิจัยเรื่องศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ที่มาค่ะ จากอดีตสภาพพื้นที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่ะ แล้วก็การย้ายเข้ามาทำงานในเมืองของคนต่างถิ่นค่ะทำให้เกิดการขยายเมืองออกไปรอบนอกมากขึ้น เกิดชุมชนข้าราชการแล้วก็เกิดชุมชนขนาดเล็กค่ะในพื้นที่ที่ขยายออกไป เพื่อที่จะได้รองรับคนได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามบางพื้นที่ไม่สามารถรองรับคนจำนวนมากได้ แล้วก็ขาดการดูแลค่ะ ชุมชนบางพื้นที่กลายเป็นชุมชนแออัดที่ขาดการพัฒนาแล้วก็ถูกละเลย ก่อให้เกิดปัญหาตามมาในช่วงหลังๆค่ะ ปัจจุบันค่ะ พื้นที่รกร้างในชุมชนก็ถูกนับเป็นพื้นที่สีเขียวที่สามารถพัฒนาเป็นพื้นที่สาธารณะที่ดีให้แก่ชุมชนรอบข้างได้ค่ะ โดยการปรับปรุงที่ยั่งยืนค่ะ ทำให้พื้นที่รกร้างสามารถถูกพัฒนาให้เป็นพื้นที่สาธารณะที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทุกช่วงวัย สร้างอาชีพได้อย่างมั่นคงได้ในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์ค่ะ 1 ค่ะ เพื่อการศึกษาแล้วก็นำเสนอแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่รกร้างที่เหมาะสมให้กับชุมชนแออัดค่ะ โดยใช้สถาปัตยกรรมที่ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 2 ค่ะ ใช้เป็นแนวทางในการออกแบบอาคารที่ส่งเสริมศตวรรษที่ 21 ค่ะ คำถามวิจัยค่ะ คือพื้นที่แบบใดที่สามารถส่งเสริมทักษะที่เป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชนแออัดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ การศึกษาครั้งนี้นะคะ เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ โดยรวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์เชิงลึกค่ะ ซึ่งผู้วิจัยมีวิธีการดำเนินการศึกษาโดย 1 ค่ะ กำหนดผู้ให้ข้อมูลหลัก หรือคือผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนประเภทของชุมชนแออัดค่ะ 2 ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยใช้การสัมภาษณ์แบบเชิงลึกด้วยคำถามปลายเปิด โดยการเลือกตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง คือเลือกผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีข้อมูลของชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่ค่ะ 3 ค่ะ หาแหล่งข้อมูลแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลจากหนังสือวารสารงานวิจัยหรือบทความทางเว็บไซต์ค่ะ เพื่อศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ตามหัวข้อที่สนใจค่ะ 4 ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลจากการสัมภาษณ์เชิงลึกนะคะ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์เชิงคุณภาพ โดย การนำข้อมูลมาจำแนกเป็นหมวดหมู่ แล้วก็แยกเป็นประเด็นของข้อมูลที่ต้องการ เพื่อสร้างขอบเขตที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง โดยนำข้อมูลจากการสัมภาษณ์มาวิเคราะห์เป็นประเด็นหลัก แล้วก็เป็นประเด็นย่อยค่ะ และจำแนกข้อมูลตามเหตุการณ์ โดยใช้การวิเคราะห์เหตุการณ์แบบอิงทฤษฎี จากนั้นนำข้อมูลมาสร้างเป็นข้อสรุปแบบอุปนัยค่ะ จากการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับการนำเสนอแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง กับการบริหารจัดการด้านการศึกษาของคนในพื้นที่นะคะ จะได้เป็น 1 ค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้านพื้นที่ที่ศึกษาค่ะ คือจากแนวทางในการออกแบบศูนย์การเรียนรู้ชุมชน การวิเคราะห์เพื่อเลือกที่ตั้งโครงการใช้เกณฑ์หลัก เลือกโดยพิจารณาจากการเข้าถึงของระบบขนส่งสาธารณะ และก็ทางเดินเท้าค่ะ แล้วก็มีเรื่องของความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจ แล้วก็การบริหารจัดการของทางภาครัฐค่ะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่โครงการมีการเข้าถึงได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะ เป็นการศึกษาภาพรวมด้านการพัฒนาทักษะค่ะ จากตารางนะคะจะเห็นได้ว่า คนในชุมชนมีความต้องการทักษะ ที่ยังขาดอยู่ แล้วก็เป็นทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานค่ะ หรือก็คือ ทักษะที่ใช้พัฒนาตนเองค่ะ และเรื่องของแนวคิดในการออกแบบโครงการนะคะ เมื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ร่วมกับแนวทางในการออกแบบแล้ว โดยใช้กรอบความคิดเพื่อการเรียนรู้ 5 หน่วยวิชาของทักษะในศตวรรษที่ 21 คือ 1 มีวิชาพื้นฐาน 2 มีเนื้อหาสำหรับศตวรรษที่ 21 2 3 ค่ะ ทักษะในการเรียนรู้และการคิดค่ะ 4 ความรู้พื้นฐานด้าน ICT ค่ะ แล้วก็ 5 ทักษะชีวิตค่ะ ใน ทั้ง 5 หน่วยวิชานะคะ เลือกส่วนที่เป็นความต้องการของคนในชุมชน เป็นหลักค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เลือกมานั้นเป็นโปรแกรมที่นำมาใส่ในฟังก์ชันของอาคาร โดยจัดเป็นส่วนของ Study Space Community Space แล้วก็ Creative Space ค่ะ และเพื่อให้สามารถใช้งานได้หลากหลาย พื้นที่ภายในห้องเรียนส่วนใหญ่ จะใช้การจัดห้องในรูปแบบที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามการเรียนรู้ค่ะ โดยการจัดวางพื้นที่ก็ต้องคำนึงถึงขนาดของอาคารที่ไม่ใหญ่เกินไป มีความกลมกลืนกับชุมชน แล้วก็สามารถเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ทุกช่วงวัยได้ค่ะ สรุปของผลการวิจัยนะคะ พื้นที่ที่เข้าถึงการศึกษาวิชาชีพได้ยากอย่างชุมชนแออัด ควรจะมีศูนย์การเรียนรู้หรือว่าศูนย์ชุมชน เพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชน และเป็นพื้นที่เริ่มต้นแนวทางในการปรับปรุง แบบการเรียนรู้ในทุกช่วงวัยที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมของคนในชุมชน ที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ